โปรเกรสซีฟเลนส์แต่ละคู่ที่ใส่แล้วชัดเจนสบายตา มองได้ทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นระยะไกล ระยะกลาง หรือระยะใกล้ หมอแว่นตาสาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3เราให้ความใส่ใจในทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดสายตา การเช็คจุดประกอบเลนส์แว่นตา รวมไปถึงการแนะนำชนิดเลนส์ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานได้มากที่สุด และขั้นตอนการแนะนำวิธีการใช้โปรเกรสซีฟเลนส์ได้อย่างถูกต้อง เราจึงได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าหลาย ๆ ท่าน ที่แนะนำและบอกต่อ มั่นใจได้เลยว่าตัดโปรเกรสซีฟเลนส์ที่นี่ ใช้งานได้ง่ายและสบายตา ตอบโจทย์กับลักษณะงานของผู้ใช้งานได้จริงค่ะ คิดจะตัดเลนส์โปรเกรสซีฟคิดถึงร้านหมอแว่นตาสาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาและผู้เชี่ยวชาญการประกอบแว่น คอยให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มครึ่ง พิกัดร้านอยู่ติดกับร้านมอเตอร์ไซค์พลเบสไบค์และร้านเสริมสวยอีลิกแฮร์ซาลอนจ้า